ให้เด็กชายเติร์ดเลือกบ้างก็ได้ครับ
ดูแววตาดูแววตาเพื่อนเหว่งสิ
อ่ะถ้าอย่างนี้อ่ะไม่อยากให้เด็กชายเหว่งกดก็ความกระดิ่งมันไปซะเลยสิวะ
ครูครับเพื่อนเหว่งย้อมผมมาโรงเรียนครับ
หัวงอหัวงอ เพื่อนอิดทำตัวไม่ได้ร้อนครับโกนผมมาโรงเรียนครับ มึงเล่นกูงี้ใช่ไหมกูหัวงอกผิดตรงไหนวะ
โอเคค่ะวันนี้
ขอต้อนรับการกลับมาของนายอิด
ขอเป็นภาษาญี่ปุ่นครับวันนี้เรามีคนญี่ปุ่นสองคน
โอโนชิฮามะ โอโนซึนิจินทาบะยูเดฮกิโนโนโตโต
ร้องเพลงทำไมพี่
ค่ะโอเคค่ะวันนี้นะคะคุณครูมีวิชาภูมิศาสตร์โลก
อืม
ถนัดกันไหมภูมิศาสตร์โลก
ตายละ
เฮ้ยพี่เหว่งถนัดเหรอ
จริงๆมันเป็นความรู้ค่อนข้างรอบตัวเหมือนกัน
อะไรแบบยอดเขาอะไรสูงสุดอะไรเงี้ยเหรอ
อะไรประมาณอย่างนั้นมีประมาณอย่างนั้น
มีด้วยเหรออ้าว
ฮิมาลัยเหรอ
ไอ้เหี้ยอย่าถามนะว่ากี่ฟุตกี่เมตรเดี๋ยวตอบให้ดู
โอ้โหประเทศไทยอยู่ในเขตศูนย์สูตร
ใช่
นะ
อ้าวตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้ว
คุณครูครับถ้าแบบคำถามเกี่ยวกับอเมริกาหรือญี่ปุ่นนี่ ไม่แฟร์กับเด็กชายเติร์ดและเด็กชายเหว่งนะครับ
ไม่มีไม่มีไม่มีเป็นรอบโลกค่ะเป็นคำถามรอบโลก
โอเคถ้าคำถามเกี่ยวกับยุโรปไม่แฟร์กับทุกคนนะครับเพราะผม
เพราะว่าพี่เหว่งเขาเป็นคนยุโรป อะไรวะ
ลูกครึ่งอะไรครับเนี่ย
ผมเอ่อผมมีเชื้อทางแบบเอ่อรอมดอน
รอมดอม
ลอนดอน
โอเคโอเควันนี้นะคะจะมาทดสอบความรู้รอบตัวกันว่าใครได้ประมาณเท่าไหร่ใครจะเป็นคนเริ่มเลือกก่อนคำถามแรก
ให้เด็กดีกว่าเด็กที่สุด
งั้นผมขอเซิร์ฟเซิร์ฟคำถามด้วย Easy แล้วกันครับ
Easy ข้อไหนคะ
Easy สามครับ
Easy สาม Easy สามค่ะอันนี้เป็นแบบตอบคำถามถ้าอิงอ่านโจทย์เสร็จปุ๊บ
อิงอะไรคุณครู
ถ้าครู <laughs> ถ้าครูอ่านโจทย์เสร็จแล้วรู้แล้วตอบเลยนะ
นายต้องฟังโจทย์ให้จบก่อนนะ
โอเคครับได้เลยครับได้ครับเพื่อนเติร์ด
คำถามคือจงบอกชื่อเมืองหลวงของพม่า
เฮ้ยไม่ใช่ย่างกุ้งด้วยเดี๋ยวเอ่อ
ตอบเลยค่ะ
เอ่อ
ตอบเลยค่ะตอบเลย
ตอบเลยครับ
ตอบเลยครับ
พม่าอ่าพม่าซิตี้
ไม่ใช่
เอ้ยเย้เย้ไม่เย้
เฮ้ยผมรู้นะผมรู้
โอ้ยผิดอยู่แล้วอ่ะ
ผิดค่ะเร็วใครแย่งตอบได้เลย
หงสาวดี
ไม่ใช่ครับ
ผิดค่ะ
ใช่ไหม
เฮ้ยย่างกุ้งอ๋อย่างกุ้งไม่ใช่เหร
ย่างกุ้งไม่ใช่ไง
อ้าว
อย่างกุ้ง
ผิดค่ะ
เอาผิดสามต้องตอบต้องก็จบแล้วหมดจบหมด
จบแล้วจบ
แล้วย่างกุ้ง
เสร็จแล้วฮะ
เฮ้ยผมรู้นะ
ไม่ใช่ มันตอบไปแล้วย่างกุ้ง
ยังกุ้งไม่ใช่เด็กชายเวทเป็นคนตอบ
เขาไม่เชื่อไงแล้วตอบซ้ำแบบไม่เชื่อไง
พี่เหวงตอบย่างกุ้งเหรอพี่เหวงตอบพมพมอะไรพม่าซิตี้อะไรไม่รู้
ใช่ แต่ว่าเขาตอบซ้ำเขาไม่เชื่อเชื่อว่าผิดอยู่ดี
เฉลยเลยดีกว่า
เฉลยเนปิดอค่ะ
เอ้ย
อุ้ย
เนปิดอเมื่อวันที่หกพฤศจิกายนสองห้าสี่แปดรัฐบาลทหารพม่า เขาประกาศย้ายเมืองหลวงจากย่างกุ้งไปเป็นเนปิดอร์ซึ่งหมายความว่ามหาราชธานีหรือว่าที่อยู่ของกษัตริย์นั่นเอง
อ๋อเพิ่ง
อ๋อ
เขา
ย้าย
เพิ่งปีปีปีไหนครับสอง
ย้าย สองห้าสี่แปด
นานแล้วนะ
สองห้าสี่แปด
ไม่ได้พึ่งไม่พึ่งไม่พึ่งไม่พึ่ง
นานแล้วด้วยไม่พึ่งเลย
เฮ้ยวันนี้ยากนะเรา easy ให้หมดก่อนไหม
นี่
นี่ซี่แล้วเหรอ
อันนี้อันนี้ easy นะฮะอันนี้ easy นะฮะ
easy easy
ไม่มีใครได้ไปนะคะข้อนี้เด็กชายต้นกล้าเลือกต่อค่ะ
ไม่รู้เรื่องเลย
อ่างั้นเปลี่ยนเป็นอ่า normal สองครับ
Normal สองนะคะข้อสอบ listening นะคะเพลงนี้คือเพลงชาติของประเทศอะไร
ครับ
โอ้แพ้แล้ว
ฟังค่ะ
โอ้เพลงชาติด้วย
เฮ้ยจบแล้ว
ต้นกล้าค่ะ
United States of America
ผิดค่ะ
ได้ไง
รอเขาร้องก่อนดิ
หรือใช่เวงค่ะ
อีกแล้ว
ถูกต้องค่ะ
โอ้โหเป็นคนลอนดอนจริงด้วย
บอกแล้วเพราะ
ถ้าเป็นคนลอนดอนจริงต้องตบตั้งแต่ขึ้นแล้ว
ไม่ใช่เมื่อกี้ต้องพยายามจะนึกก่อนไงว่าเอ๊ะใช่หรือเปล่าใช่ตอนที่เราอยู่บนรถบัสและเราฟังใช่หรือเปล่าที่เราพยายามลุกขึ้นมาแล้วทำตาเบะนั่นใช่เราหรือเปล่าไม่ใช่ อยู่ไทยมาตลอด
ใครรู้มั่งว่าเพลงนี้ชื่อเพลงว่าอะไร
พี่พี่เองเป็นคนลอนดอน
ใช่ครับตอนนี้
คุณครู
เด็กชายเวงตอบ
ไม่ใช่เป็นหลบตาครับ
จะไปรู้
ชื่อเพลงว่า God Save the Queen ค่ะ
อ๋อ
ก็เป็นเพลงปลุกใจเพลงชาติเพลงสรรเสริญพระบารมีของสหราชอาณาจักรนะคะข้อนี้นะคะเด็กชายเหว่งได้ไปหนึ่งร้อยคะแนน อ่าเด็กชายเหว่งเลือกค่ะ
ขอสองร้อยเลย
สองร้อยข้อ
เอาข้อสาม
ข้อสาม
ข้อสาม
โอเคข้อนี้เป็นตอบคำถามนะคะคำถามคือประเทศอะไรมีพื้นที่น้อยที่สุดในโลก
วาติกัน
ถูกต้องค่ะ
โอ้โห สุดยอด
ถูกต้องถูกต้อง วาติกันซิตี้เป็นนครรัฐที่ตั้งอยู่ในกรุงโรมประเทศอิตาลีนะคะทุกคนอาจจะไม่คิดว่าเป็นประเทศแต่ว่าอันนี้นครรัฐวาติกันกับอิตาลีเนี่ยเขาลงสนธิสัญญายอมรับสถานะของนครรัฐวาติกันให้เป็นรัฐเอกราชที่มีอำนาจอธิปไตยปกครองตนเองค่ะข้อนี้นะคะเด็กชายอิดได้ไปสองร้อยคะแนน
สุดยอดสุดยอด
อ๋ออิดถนัดข้อยากๆนี่
ผมว่าจริงๆอ่ะมันยากเท่ากันหมดแหละ
ไอ้ข้อห้าสิบเมื่อกี้โคตรยากเลย ทำไมคะแนนน้อยจังวะ
อ่ะเด็กชายอิดเลือกค่ะ
Hard หนึ่งครับ
Hard หนึ่ง
แน่
ข้อนี้เป็นตอบคำถามนะคะคำถามคือสองรัฐใดในอเมริกาไม่มีเขตดินแดนติดกับรัฐอื่น
ไอ้ซี่ไอ้กำลังจะกดเลยอ่ะแบบงึกอันนึง
สองรัฐนะคะ
ฮาวายกวาม
ผิดค่ะ
เฮ้ย
ฮาวายกับ阿拉สก้า
ถูกต้องค่ะ
แล้วกวามอ่ะกวามไม่ใช่รัฐเหรอ
เกาะ
เฮ้ยมึงคือคนเขียนแผนที่โลกหรือเปล่า
ไม่
ทำไมทำไมเด็กชายอิดถึงตอบถูก
นึกแผนที่นึกชื่อมันอ่ะเราเราแผนที่มันขึ้นมาแล้วใช่
นี่คือขึ้นเป็นภาพเหรอ
แผนที่มันขึ้นมาแล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่
โหยพอตอบได้ขี้โม้หายเลย
ไอ้อิดนี่แม่งโคจรรอบโลกว่ะ
โอ้ยตายตายตาย
ฮาวายเนี่ยเป็นเกาะส่วน阿拉สกาถูกคั่นด้วยแคนาดาค่ะเด็กชายอิดได้ไปอีกหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนค่ะ
สุดยอดเลย
อ่ะเด็กชายอิดข้อต่อไปค่ะ
เอาที่ยากที่สุดเลยอันเนี้ย สี่ห้าสิบครับ
กำลังกำลังเตรียมหยิบแล้ว
นี่ ไอ้เนี่ยโซนเอเชีย
ใช่ผมว่าอันเนี้ยยาก
เฮ้ยต้นกล้าเพื่อนรักเราต้องตอบให้ได้นะ
ใช่ครับกดดันมากเลยนะผม
โอ้ยข้อนี้เตรียมแย่งข้อนี้เตรียมแย่งกันนะข้อนี้เตรียมแย่งกันนะเตรียม
เฮ้ยเตรียมแย่งกันเลยเหรอ
เตรียมแย่งกันเลยเหรอฮะ
แย่งกันนะอันนี้เป็นตอบคำถามนะคะคำถามคือ ใบไม้บนธงชาติแคนาดาคือใบไม้ชนิดใด
เมเปิล
ถูกแล้วค่ะ
เป็นประเทศที่ผมเคยอยู่ด้วย
เป็นประเทศที่ผมเคยได้ยิน
พี่จังหวะนี้ต้องตอบใบหนาด
อ้าวเฮียกูอยากได้คะแนนอ่ะ
ต้องดึงตลกไปก่อน
กูอยากได้คะแนนมึงตลกไปเถอะ จริงๆขอกูคะแนนเถอะ
เด็กชายเหว่งได้ไปห้าสิบคะแนนค่ะ สรุปคะแนนนะคะตอนนี้เด็กชายอิดนำไปอยู่ที่สามร้อยห้าสิบคะแนนค่ะ เด็กชายเหว่งได้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนค่ะ เด็กชายเติร์ดและเด็กชายต้นกล้าศูนย์คะแนน
เอ๊ะทำไมเป็นสเตรทตรงข้างหลังนะ
ผมจะต้องออกจากศูนย์ผมเอาแค่นี้
ผมเกเรไปเลยดีกว่า
เกเรนี่
โอ้โหเอาแล้ว
อันนี้เด็กเนิร์ดพยายามจะเกเร
สวัสดีครับ เอาสองร้อยบนเบอร์หนึ่ง
ข้อนี้เป็นการจับคู่ภาพ
ตายแล้วการจับคู่ภาพ
ดูดีๆนะดูดีๆนะจงจับคู่ธงกับประเทศให้ถูกต้อง
โอ้ my god
ต้องตอบเลยนะคะ
ต้องจับให้เสร็จก่อน
เสร็จก่อนแล้วค่อยกดหนึ่ง
นะครับครู
สองสามขึ้นค่ะ เด็กชายเวงค่ะ
เบอร์หนึ่งเนเธอร์แลนด์เบอร์สองโครเอเชีย เบอร์สามฝรั่งเศสเบอร์สี่รัสเซีย
ถูกต้องค่ะ
เฮ้ย
สุดยอด
ผมยังอ่านโจทย์ไม่เสร็จเลยอะ
ผมต้องบอกว่าผมเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านฟุตบอลนะ
ออกการดูบอลมีผลมากเลยใช่ป่ะกันเนี้ย
อ๋อเพราะว่าเขาจะขึ้นแค่รูปธงชาติตอนบอกคะแนนป่ะคะ
ถึงแม้ทีมงานจะพยายามเอาสีธงที่คล้ายๆกันมาสลับกันคุณไม่ได้ทำอะไรผมหวั่นไหวเลย
เด็กชายเบ่งได้ไปสองร้อยคะแนนโอ้โห อ่ะเลือกอีกค่ะ
เอาหนึ่งร้อยเบอร์สามครับ
หนึ่งร้อยเบอร์สามค่ะโอเคข้อนี้เป็นตอบคำถามนะคะคำถามคือคลองสุเอซอยู่ในประเทศอะไร
อ้าวเหี้ยอยู่ตรงนี้เลย
อะไรคือคลองสุเอซวะ
ของสุเอตของสุเอตอ้า
อิหร่าน
ผิดค่ะ
ใช่
อิรัก
ผิดค่ะ
อียิปต์
ถูกต้องค่ะ
เอาเอาจนได้
อาจจะได้
เอาอ่างนี่แหละ
อันนี้รู้ป่ะ
รู้รู้รู้ที่เรือไปติดล่มอยู่
รู้อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ถูกต้องค่ะคลองสุเอซเขาเป็นคลองขนส่งที่มนุษย์ขุดขึ้นในประเทศอียิปต์เพื่อเป็นทางลัดระหว่างการขนส่งระหว่างยุโรปแล้วก็เอเชียค่ะข้อนี้นะคะเด็กชายเหว่งได้ไปอีกหนึ่งร้อยคะแนนค่ะ
อ๋อ เฮ้ยจะหมดยังจะหมดแล้วต้องการเอาไงดีวะ
นั่นน่ะสิ
หรือเราปล่อยไปเลยปล่อยเลยไหมล่ะ
ไม่
ผมปล่อยกับตั้งใจไม่ต่างกัน
ไม่ถ้าถ้ามึงทำอย่างนั้นอย่างนี้นะมึงไปยื่นใบลาออกจากโรงเรียนนี้ก่อน
เออ
ตั้งใจเรียนหน่อยเซ่
นายต้องทำได้
ใช่
ขอสรุปคะแนนอีกรอบนึงนะคะตอนนี้เด็กชายเหว่งนำไปที่ สี่ร้อยห้าสิบ คะแนนค่ะเด็กชายอิดตามมาติดๆที่ สามร้อยห้าสิบ คะแนนเด็กชายเติร์ดและเด็กชายต้นกล้าศูนย์คะแนน
คุณครูคุณครูเป็นเน้นที่ศูนย์คะแนนน่ะ
ใช่ใช่
เพื่ออะไรวะ
ผมมีปมเรื่องเรียนก็เพราะว่านี่อย่างเงี้ย
เนี่ย
ไม่ใช่
ก็แบบมาพูดตรงนี้ปุ๊บแม่มีคะแนนปุ๊บอ่ะเติร์ดเติร์ดเติร์ดศูนย์คะแนน
แล้วพูด ศูนย์คะแน น
ทุกคนจะตบมือให้ไงแบบว่าเอ้ยเป็นกำลังใจ
ตบมือให้ทำไมอ่ะ
เป็นกำลังใจให้แบบว่า
เฮ้ย
ตอบถูกต่อไป
ต้นกล้า
ครับ
ถ้าเราสักคนใครมีคะแนนขึ้นมานี่อีกคนจะแบบเสียศูนย์เป๋ไปเลยนะเฮ้ยเราสู้อีกหน่อย
ใช่
ได้ได้ได้ครับ
อ่ะ
เด็กชายเหว่ง
ให้เด็กชายเติร์ดเลือกบ้างก็ได้ครับเพราะว่าให้เขาได้มีโอกาสเลือกชะตาชีวิตของตัวเอง
เพื่อนๆครับถ้าเกิดว่าในห้องเรียนของเพื่อนๆแล้วแบบมีอย่างเงี้ยครับ
อะไรอ่ะ
ดูแววตาดูแววตาเพื่อนเหว่งสิ
อ่ะถ้าอย่างนี้อ่ะก็ไม่อยากให้เด็กชายเหว่งกดก็ความกระดิ่งมันไปซะเลยสิวะ
ครูครับ
ครับ
เพื่อนเบ่งย้อมผมมาโรงเรียนครับ
หัวงอกหัวงอก เพื่อนอิดทำตัวไม่ได้ร้อนครับโกนผมมาโรงเรียนครับ มึงเล่นกูงี้ใช่ไหมกูหัวงอกที่ตรงไหนวะ
ต้องยอมให้เรียบร้อยดิ
ก็กูหัวงอกอ่ะคุณครูโกนผมมา
ไปบวชแล้วไปมาครับ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
แล้วมันเอาผมมาต่อข้างล่างด้วยเนี่ย ยังไงยังไงดีทำตัวลำบากจังเลยยังไงดีจริงๆกูก็ไม่เข้าใจสัตว์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรอะไรเป็นสิวะ
ตกใจตกใจว่าอยู่ก็ยกมือฟ้องคุณครู
เพื่อนย้ำผม
ไอ้อีกอะ
เอาโอเคเด็กชายเหว่งเลือกค่ะ
ไม่เลือกแล้ว
อ่ะผมเลือกเอง
อ่ะไม่เลือกไป
Legendary ครับสี่
Legendary ข้อสี่ค่ะ
เราต้องตามเลยตามเลย
ได้ครับ
ข้อนี้เป็นตอบคำถามนะคะฟังโจทย์ให้ดีนะคะบริเวณทางภูมิศาสตร์ของช่องทางน้ำที่ยาวและแคบที่ถูกประกบด้วยริมฝั่งที่สูงชันอันเกิดจากกิจกรรมของธารน้ำแข็งเราเรียกว่าอะไร นึกภาพตามด้วยนึกภาพตาม
ช่องทางน้ำที่ยาวและแคบ ถูกประกอบไปด้วยริมฝั่งที่สูงชัน
ทานน้ำแข็ง
เป็นธารน้ำแข็ง
ธารน้ำแข็งจะเกิดอะไรก็ไม่รู้แล้วแต่แต่มันขึ้นมาเป็นสูงชันข้างๆ
เฮ้ยต้นกล้า
เออไม่ไม่ผมไม่แน่ใจผมลองผมผมตัด choice ไปก่อนเออเขาเรียกว่าเกร
อ่ะตอบไปก่อนตอบไปก่อน
glacial หรือเปล่าครับ
Glacier Glacier
ผิดค่ะ
ผิดผิดผิด
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกอันนี้ไม่ได้หรอก
ข้อนี้ไม่ควรสองร้อยนะควรจะหมื่นคะแนนเลย
ได้แล้วชนะไปเลย
เออ
ไม่รู้นะโอเคเฉลย
ทุกคนมอบไหมครับ
มอบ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 
มอบมอบครับมอบ
มอบครับ
โอเคเฉลยนะคะฟยอร์ดค่ะฟยอร์ด
ไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้ครับ
ไม่เคยได้ยินด้วย
นี
ฟยอต
่
อะไรประยศ
นี่คือฟยอร์ดเขาเรียกว่าเป็นแบบเนี่ยเป็นช่องทางเออแล้วข้างๆก็เกิดจากธารน้ำแข็งอะไรก็ว่าไปฟยอร์ดสามารถพบได้มากในบริเวณชายฝั่งของประเทศนอร์เวย์นะคะมีความยาวประมาณ สองหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรข้อนี้ไม่มีใครได้คะแนนไปนะคะ
ให้ต้องการเรื่องมั้งไหม
ต้นกล้าเลือกดีกว่า
เฉลยแล้วไม่อ๋อเลยอันนี้
มันสะกดแบบเดียวกับแบรนด์ฟิโอลาเว่นป่ะมันเป็นแบรนด์ของตรงนั้นไงก็แปลว่าแบบของหมาป่าทานน้ำแข็งเลย
ผมเอา hard สามครับ
อ้าว
เอ้า
เอาไอ้สัตว์ ไม่สนใจพี่มึงหน่อย
นี่พี่ชายเนี่ยไม่ใช่แอดโฆษณา
มึงตั้งหน้าตั้งตาจะเลือกอย่างเดียวเลย
คราวนี้เป็นข้อสอบรูปภาพนะคะโจทย์คือรูปนี้คือแผนที่ของประเทศอะไรถ้าพร้อมแล้วขึ้นค่ะ
โอ้ย
อิตาลี
ถูกต้องค่ะ เด็กชายเติร์ด
แม่มึงบอกว่าเราจะศูนย์ไปด้วยกันไง
เมื่อกี้พี่เต๋อคนบอกว่าโอ้ตอบไปเลย
ถ้าเป็นไอ้เติร์ดแม่งไม่รู้อีกแม่งตอบเลยว่าฉลามหัวค้อน เติร์ดบอกว่าไอ้นี่ไม่ใช่ประเทศนี่คือสัตว์น้ำ
ข้อนี้นะคะเด็กชายต้นกล้าได้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนค่ะ
โอ้สุดยอดเลยคนนี้
ถามหน่อยทำไมเด็กชายต้นกล้าถึงรู้
รองเท้าบูทมันมีอยู่ประเทศเดียวอ่ะ
อ๋อนี่เป็นรูปรองเท้าบูท
ใช่ครับมันมันจำได้จำง่ายครับ
แล้วแต่มุมมองนะบางคนก็มองเป็นรองเท้าบูท
บางคนก็มองเป็น
ฉลามหัวคอ
ใช่
โอเคค่ะเด็กชายต้นกล้าเลือกเลยค่ะ
เอา easy หนึ่งครับ
เออ
Easy หนึ่ง
โอ้ยข้อที่ยากที่สุดอ่ะ
ข้อนี้เป็น choice นะคะเกาะที่ใหญ่ที่สุดในโลกคือเกาะอะไร
ก่อนอะไรวะไม่รู้อ่ะ
ถ้าพร้อมแล้วขึ้น choice ค่ะ เด็กชายเหวงค่ะ
บอเนียว
ผิดค่ะ
อ้าย
เด็กชายต้นค่ะ
มาลากัสการ์
ผิดค่ะ
กรีนแลนด์
ถูกต้องค่ะ
เย่ ตอนแรกเกือบตอบออสเตรเลียดีนะที่มี choice
กรีนแลนด์เป็นดินแดนทางเหนือสุดของโลกนะคะตั้งอยู่ในมหาสมุทรอาร์กติกและเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะมีพื้นที่ประมาณ สองล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อย ตารางกิโลเมตรค่ะ
อืม
ใหญ่มากๆเด็กชายอิดเลือกข้อต่อไปค่ะ
normal หนึ่ง
normal หนึ่งนะคะ
สำหรับผมผมรู้สึกว่ามันเท่ากันหมดเลย
เฮ้ยข้อนี้ข้อนี้อาจจะรู้กันนะข้อนี้เตรียมแย่งกันตอบนะคะเป็นตอบคำถามนะโจทย์คือตึกที่สูงที่สุดในโลกอยู่ประเทศอะไร
โอ้ยเอ็ดไอเอ็ดไอ้เอ็ด
โอ ย ไม่แน่ใจอ่ะ
อยู่ที่ดูไบ
อุ้ย
ไอ้
อเมริกา
มาเลเซีย
ผิดค่ะ
เฮ้ย ครบแล้วสามแล้ว
เมื่อกี้เด็กชายต้นกล้าจะตอบอะไรคะ
เอ่อซาอุดิอาระเบียหรือเปล่า
ผิดค่ะมันคือดูไบนั่นแหละแต่ว่าไม่ใช่ประเทศ
ก็ดูไบไง อ๋อเราไม่ได้ตอบ
ก็ดูไบคือเมืองไง
ใช่ต้องเป็นต้องตอบว่าถูก
อาหรับเอมิเรตส์
อ๋อ
ต้องถูกต้อง
ตึกอะไรนะคาลิฟาอะไรนั่นอ่ะเออคือคือ
ใช่กูก็หลงกลตามมึงไปด้วย
คือรู้ชื่อตึกด้วยแต่ตอบผิดได้ยังไงวะ
พอมึงตอบผิดปุ๊บกูเอาแล้วไอสัตว์ไม่ใช่ดูไบหรือวะ
ใช่ อาหรับเอมิเรตส์อ่ะ
ดูไบดูไบเป็นเมือง
ดูไบไง
ดูไบเป็นเมืองแล้วชื่อตึกเป็นบรูซคาลิฟาอืมมีทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบสามชั้นสูงแปดร้อยยี่สิบแปดเมตร
ใช่แล้วล่าสุดเพิ่งมีคนมีแอร์โฮสเตสขึ้นไปถ่ายโฆษณาข้างบนยืนอยู่บนยอดตึก
อืม
อืม
ข้อนี้ไม่มีใครได้คะแนนไปนะคะแต่เสียดายมากเพราะว่าตอบถูกแล้วแต่ตอบเมือง
ตอบเมือง
อืมอ่ะเด็กชายอิดค่ะ
ฮาร์ด อาร์สอง
hard สองนะคะข้อนี้เป็นข้อสอบรูปภาพสถานที่นี้อยู่ในประเทศอะไร
โอเค
choice ขึ้นค่ะ
โอ้โหย
เปรูไม่ต้องขึ้น choice ก็ตอบได้
นี
มาชูปิชูเปรู
่
โอ้ยถูกต้องค่ะ
กำลังทำการบ้านอยู่ว่าจะไป
เปลี่ยนเป็นภูมิศาสตร์แถวตลิ่งชันได้ไหม
ทำไมไม่แคบไปกว่านั้นเลยล่ะเอาแค่ถนนบางละมาดก็พอ
มาชูปิชูนะคะหรือนิยมเรียกอีกชื่อว่าเมืองสาบสูญแห่งอินคาค่ะเป็นซากอารยธรรมโบราณของชาวอินคานะคะตั้งอยู่บนเทือกเขาสูงของประเทศเปรูคนก็แบบว่าถูกลืมกันไปมากมายจนกระทั่งมีการค้นพบอีกครั้งนะคะโดยไฮแลมบิงแฮมค่ะ อืมข้อนี้นะคะเด็กชายอิดได้ไปอีกหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนค่ะ
เฮ้ยพันยังอ่ะ
โอเคตอนนี้เด็กชายอิดนะคะได้ไปทั้งหมดห้าร้อยห้าสิบคะแนนค่ะ
ยังตามเด็กชายเหว่งไม่ทันเลย
ไม่ตามไม่ตามเคยนำแล้ว
นั่น นำแล้ว
เด็กชายเวกเด็กชายเวกสี่ร้อยห้าสิบเอง
นำแล้วเด็กชายเหว่งสี่ร้อยห้าสิบเด็กชายต้นกล้าหนึ่งร้อยห้าสิบเด็ก
พูดแบบ พูดแบบไม่ต้องเน้นลองดู
เด็กชายเติร์ดศูนย์
โอ้โหเจ็บ
โหหนักกว่าเก่าอีกเหรอ
ผมมันรู้สึกจี๊ดมากครับ
เอางี้เปลี่ยนเป็นก็ไม่เอาศูนย์ดีกว่าบอกเด็กชายเติร์ดยังไม่มีคะแนน
ยังไม่ได้คะแนนเลย
ยังไม่มีคะแนนเด็กชายเติร์ดไม่มีคะแนนค่ะ
เน้นด้วยนะ
ช้ำอ่ะตอนเน้นแบบไม่มีคะแนน
เออช้ำช้ำช้ำตรงมึงอ่ะ
อ่ะเด็กชายเติร์ดค่ะเลือกอ่ะครูให้เลือกข้อนี้
สองร้อย
โอโอเคข้อนี้สองร้อยคะแนนนะคะ
ผมรู้สึกว่าจะห้าสิบหรือสองร้อยมันก็มีค่าเท่ากัน
ข้อนี้เป็นตอบคำถามนะคะ
ครับ
คำถามคือลักเซมเบิร์กคือชื่อเมืองหลวงของประเทศอะไร
จำไม่ได้
อะไรวะไม่คุ้นเลยนะ ลักซัมเบิร์กเฮ้ย
ไม่ใช่เวงค่ะ
ลักเซมเบิร์ก
ถูกต้องค่ะ
ใช่
เฮ้ย
ถูกต้องค่ะ
เหรอ
เขาแม่นฟุตบอลน่ะผมว่า
โอ้เขาโอ้เขาแม่นนะแม่นฟุตบอลนะ
ประเทศลักซัมเบิร์ก
ข้อนี้มันมีประเทศลักเซมเบิร์กถ้าเมืองบอกชื่อเมืองหลวงมาแล้วว่าลักเซมเบิร์กเนี่ยมันก็ซ้อนทับกันไง
อ๋อ
อืม
ใช่ชื่อเมืองหลวงและชื่อประเทศของลักเซมเบิร์กคือชื่อเดียวกันนะคะเป็นประเทศเล็กๆในทวีปยุโรปเก่งมากค่ะเด็กชายเหว่งได้ไปอีกสองร้อยคะแนนค่ะ โอ้นำเด็กชายอิดหรือยัง
นำแล้วนำแล้ว
นำแล้วใช่ไหมโอเคค่ะต่อไปเด็กชายเหว่งเลือกค่ะ
เอาห้าสิบ
ข้อนี้เป็น choice นะคะ คำถามคือประเทศอะไรมีเกาะมากที่สุดในโลก choice ขึ้นค่ะ
เฮ้ย
นี่ใครอะ
ใครอะ
พี่เบงก่อน
ตอบได้เลยว่า
ตอบเลยค่ะตอบเลย
อินโดนีเซีย
อินโดนีเซียเป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ เด็กชายอิดจะตอบว่าอะไรตอนแรก
ก็อินโดเนี่ยครับ
เฮ้ยทำไมเด็กชายเวงกับเด็กชายอีดเก่งจังเลยอ่ะเฮ้ยผมไม่รู้เลยนะว่าเขามีเกาะเยอะที่สุดในโลกอ่ะ
เร็วจังอะ
ไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนเลยนะ
ใครเอาเด็กชายเติร์นมาลงวิชานี้ก่อน
เด็กชาย
สายตาว่างเปล่ามาก
เด็กชายเติร์นลงทะเบียนผิด ตอนแรกกะจะลงภาษาอังกฤษมัวแต่แบบกำลังแบบทำอะไรอยู่ไม่รู้มาลงภูมิศาสตร์
นึกว่าเป็นภูมิศาสตร์แถวกาญจนาภิเษกหรือว่าตลิ่งชันอะไรเงี้ย
เอ่ออินโดนีเซียนะคะมีเกาะเล็กเกาะน้อยเนี่ยรวมกันถึงประมาณแบบหมื่นหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแปดเกาะแต่ว่าต่อให้แบบมีเกาะจำนวนมากก็ตามแต่ว่าคนที่อยู่ตามเกาะจริงๆแล้วมีเพียงแค่ หกพัน เกาะเท่านั้นเองข้อนี้นะคะเด็กชายเหว่งได้ไปอีกห้าสิบคะแนนค่ะ เพื่อนไม่ดีใจนะ เพื่อนเฉยๆ
ก็เหมือนเหมือนเกมนั้นแหละเพื่อนก็ไม่ค่อยดีใจ
ลอยลำแล้วอ่ะ
ไม่ใช่ก็เด็กเด็กที่เรียนเก่งได้อันดับหนึ่งตลอดพอเขาได้อันดับหนึ่งอีกทีมันก็ไม่ได้รู้สึกอะไรไงก็คือเก่งเก่ง
โดนเพื่อนถากถางตลอดเลย ไม่เป็นไรให้กำลังใจ
ขอบคุณครับ
อ่ะหนึ่งร้อยคะแนนครับ
หนึ่งร้อยคะแนน
ครับ
โอเคค่ะข้อนี้เป็นตอบคำถามนะคะจงบอกชื่อทวีปทั้งหมดในโลกมาค่ะ
อุ้ยบีใครต้องต้องกดแล้ว
ต้องลองกดก่อนนะ
ทวีปเหรอชื่อ
อ้าวเฮ้ยเลิกเอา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 กดแล้วเหรอ
อ่ะ
ต้องกดแล้ว
กดก่อนอะเอเชีย
บ้านเขาบ้าง
ยุโรป
อ่ะ
อืม
ออสเตรเลีย
อืม
อเมริกา
อืม
แอฟริกา
อืม
เชี่ยมีเหรอ
มีอีกมีอีก
มีมีครับมีครับ
มีอีกอ่ะนี่นี่พี่
นี่อีกพี่ นี่กับนี่
พี่พี่ตอบแล้วนี่
ออสเตรเลีย
ไม่ไม่ใช่ครับ
ข้างอ่ะนี่
ข้างล่างใช่ไหม
ใช่ใช่ครับพี่พี่พี่ตอบ
เออ
เฮ้ยเพื่อนๆน่ารักมากเลยอะ
ใช่ครับมีมันมีบนกับล่างด้วยพี่
มีอันนึงเด็กชายเติร์ดตอบกลางๆไงแต่ไม่บอกว่ามันแบบ
อ่าอ่า ไม่ไล่ใหม่
ไล่ไล่ใหม่นะฮะ
ยุโรป
อ่ะยุโรป
ครับผม
เอเชีย
ครับผม
แอฟริกา
ครับ
อเมริกา
นั่นแหละนั่นแหละ
เหนือเหรอ อเมริกาใต้เหรอ
ใช่ใช่ อีกอีก
อีกอีกอะไรอีกอะ
นี่
What the fuck อะ
นี่
เนี่ยครับ นี่ นี่
เฮ้ย
นี่
อะไรวะไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้นะ
อันสุดท้ายคืออะไรอ่ะ
ผิดค่ะอ่ะคนอื่นตอบได้นะคะกดก่อน
อ๋อต้องกดก่อนนะฮะก็จะมีเอ่อออสเตรเลียใช่ไหมครับแล้วก็มียุโรปมีเอเชีย แล้วก็อเมริกาเหนืออเมริกาใต้อเมริกาเซาท์โพลครับถูกต้องไหม
มันผิด
ผิด
ถ้ามั่นใจตอบไปครับ
อ่ามีมีห้าทวีปใช่ไหมยุโรป อ่าแอฟริกาเอเชีย อ่าออสเตรเลียแล้วก็อ่าอเมริกา
จริงๆแล้วมีทั้งหมดเจ็ดทวีปคำตอบนะคะมีเอเชียแอฟริกา North America South America แอนตาร์กติกายุโรปและออสเตรเลียค่ะอืมเจ็ดทวีปด้วยกัน
อ๋อพี่ก็คือขาดเอ
ขาดแค่แอนตาร์กติกา
เราหาแอนตาร์กติกา
ที่ขาดแค่แอนตาร์กติกา
ค่ะอันเดียวข้อนี้ไม่มีใครได้คะแนนไปนะคะอันนี้ลุ้นกัน
ให้พี่เติร์ดเลือกดีกว่า
เด็กชายเติร์ด
เหลือเดียวเหลือเดียวพี่ขอบคุณมากครับเพื่อนรัก
ไม่เป็นไรครับเพื่อนรัก
คอยช่วยเหลือตลอดเลย
เฮ้ยข้อข้อนี้อาจจะรู้นะข้อนี้อาจจะรู้นะจริงข้อนี้ไม่มีช้อยนะคะตอบเป็นคำถามตอบคำถามนะแม่น้ำที่ยาวที่สุดในโลกคือแม่น้ำอะไร
เฮ้ยจริงป่ะ ใช่ปะวะรู้จักแม่น้ำเดียว <laughs> แม่น้ำไนล์
ถูกต้องค่ะ
นึกว่าจะตอบเจ้าพระยาซะแล้ว
แม่น้ำโขง <laughs> ตะกี้ไม่มีใครกดเลย เพราะว่าจะให้ผมกดใช่ไหมครับความจริงรู้อยู่แล้วแต่ให้ผมกดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
จริงๆจริงๆผมไม่ค่อยรู้ครับ
เพื่อนๆครับเนี่ย เนี่ยแหละคือคำว่าเพื่อน
เออ ถูกต้องแม่น้ำไนล์นะคะเป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดในโลกนะคะโดยมีความยาวทั้งสิ้น หกพันหกร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตรคนชอบไปจำสับสนกับแม่น้ำอเมซอนแต่แม่น้ำอเมซอนนะคือแค่ปริมาณน้ำเยอะที่สุดแค่กว้างแต่ไม่ยาวข้อนี้เด็กชายเติร์ดได้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนค่ะ
มอบดีๆ
ถ่ายรูปด้วยนะอ่ะ โอเคค่ะสรุปคะแนนตอนนี้คนที่ได้ top ห้อง top ห้องของวิชาภูมิศาสตร์โลกนะเด็กชายเหว่งได้ไปเจ็ดร้อยคะแนน สุดยอดมากเก่งมาก
เรียนหนักจนผมขาวหมดแล้วฮะ
เรียนอาจจะไปโกนผมเหมือนกันน่ะ
ไม่เอาไม่เอาเพื่อนๆไม่เอาครับ
คุณครูครับไอ้นี่ชวนทะเลาะตลอดเลยนะครับเนี่ย
เพื่อนแซว
นี่คือไม่ได้ย้อมผมถ้าย้อมผมจะไม่เป็นสีนี้ เข้าใจผมไว้ด้วย
คุณเครียดอ่ะ เพื่อนคุณเครียดมากเลย
กูแก
โอเคค่ะคนที่ได้คะแนนตามมาติดๆนะคะคือเด็กชายอิดห้าร้อยห้าสิบคะแนนค่ะ สองคนที่ได้เท่ากันคือเด็กชายต้นกล้าและเด็กชายเติร์ดได้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนน โอเคค่ะสำหรับวันนี้คำถามทั้งหมดหมดไปแล้วนักเรียนอยากให้แบบคราวหน้ามีวิชาอะไรอีกอะเด็กชายเหว่งถนัดอะไร
เลขไงเลขยังไม่มาเลย
ได้แค่ได้แค่ ได้คะแนนเยอะมาสองครั้งแล้วอ่ะ
แต่ว่าเลขไม่มีใครเล่นกับพี่เวงหรอก
เด็กชายอิดได้ไหมเด็กชายอิดได้ไหม
เฮ้ยเก่งเลขเหรอ
ไม่ไม่ถ้าเลขนี่เพื่อนจอร์จเพื่อนจอร์จคิดเลขเร็วมากครับ
เฮ้ยจริงเปล่าเพื่อนเวงนี่เป็นเหมือนเครื่องคิดเลขนะเร็วกว่ากดเครื่องคิดเลขอีก
ใช่ ใช่เพื่อน เพื่อนจอร์จก็เหมือนกัน
เคยไปแข่งไอคิวร้อยแปดสิบมา
เลขนะโอเคถ้าสมมติว่าแบบใครนะคะนักเรียนทางบ้านอยากให้เป็นวิชาไหนก็ลองเม้นต์มาได้เราจะได้ทำวิชานั้นมาเล่นสนุกสนุกแบบนี้กันโอเคค่ะเสร็จแล้วสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะ
เฮ้ย เราสวัสดีภาษาญี่ปุ่นดีกว่าขอบคุณคุณครู
คิริสเลแล้วก็อาริกาโตโกไซมัสตะอ่ะเอาละครับอ่ะคิริส เด อาริกาโตโกไซมัสตะ
ありがとうございました。
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินเสียง
จำไม่ได้